ห้า ดี Dimension ที่ ห้า คือความตื่นรู้เบิกบาน เมื่ออยู่ระหว่างการโค้ชตัวเองในระบบจิตที่ลึกซึ้ง ไม่ว่าช่วงเวลาของการอยู่เงียบๆในถ้ำ การนั่งสมาธิก่อนนอน อยู่กับความคิดของตนเองระหว่างเดินทาง มองขุนเขา มองถนนหนทาง มอง ผู้คน ห
Connect with universes.
รือแม้แต่สัมผัสกับลมหายใจเข้าออกอย่างต่อเนื่อง ทำให้เราได้สัมผัสกับจิตวิญญาณภายในของเรา ในที่สุดเราสามารถรับรู้การตื่นรู้เบิกบานเกิดขึ้นได้จากการปล่อยวางความคิด เข้าใจความรู้สึก เผชิญหน้ากับอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นตลอดเวลา การเพาะบ่มของประสบการณ์ที่เราได้เรียนรู้เอง
Connect with universes.
ทำให้พลังการตื่นรู้ภายในของเราเจริญเติบโตขึ้น ทำให้พลังการตื่นรู้ภายในของเราเข้มแข็ง และส่องสว่างขึ้นท่ามกลางใจเรา